สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำหมกหน่อไม้ทานเองนะคะ เคล็ดลับความอร่อยเข้มข้นแซ่บนัวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงไม่กี่อย่างนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ 3 ชั้นนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณ 300 กรัมค่ะ ต้นหอมนะคะ 6-7 ต้นนะคะ ใบแมงลักนะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ปรุงสำเร็จรูปนะคะ 1 ทัพพีนะคะ ข้าวเบือหรือว่าข้าวเหนียวที่เรานำไปแช่น้ำนะคะ แล้วนำมาตำนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หน่อไม้ลวกค่ะ 250 กรัมค่ะ พริกขี้หนูหรือพริกกะเหรี่ยงก็ได้นะคะ 12 เม็ดนะคะ ไว้โรยหน้า หอมแดง 5-6 หัว ตะไคร้ซอย 3 ต้นนะคะ พริกขี้หนูนะคะ หรือพริกกะเหรี่ยงก็ได้นะคะ 20 เม็ดนะคะ อันนี้เราใช้ตำเป็นเครื่องแกงนะคะ ตำข้าวเบือที่เราแช่น้ำนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ตำเสร็จแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปตำด้วย ข้าวเหนียวเขาจะเหนียวนะคะ เพราะว่าแช่น้ำนิ่มแล้วนะคะ ต้องใช้ช้อนคนให้เข้ากันแล้วก็ตำนะคะ ตำเสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้นะคะ นำหอมแดงนะคะ ลงตำนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ ใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำพอแหลกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำข้าวเบือกับตะไคร้นะคะ ที่เราตำไว้นะคะ มาใส่ผสมรวมกัน แล้วก็คลุกเคล้าโขลกให้เข้ากันนะคะ หน่อไม้ลวกค่ะ แล้วก็ใส่หมู3ชั้นลงไปนะคะ เราจะปรุงแล้วค่ะตอนนี้ ใส่เครื่องแกงนะคะ ที่เราตำไว้นะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ปรุงสำเร็จรูป 1 ทัพพีค่ะ อันนี้เขาปรุงมาแล้วรสชาติดีมากค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแค่น้ำปลาร้าเนี่ยค่ะ ถ้าชอบมากก็ใส่เพิ่มได้นะคะ แต่ระวังเค็มนะคะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ ค่อยๆคลุกนะคะ คลุกเคล้าผสมให้เขาเข้ากันนะคะ อันนี้แม่บ้านใช้กะละมังเล็กไปแล้วค่ะ คลุกเคล้าจนผักสลดเลยนะคะ เข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเวลาเราไปหมกไปใส่ในกระทะน้ำเขาก็จะออกมา จะพอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำไปใส่ในกระทะนะคะ วันนี้แม่บ้านใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้เขาเต็มกระทะนะคะ ปิดฝานะคะ เปิดไฟอ่อนทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาเราก็เปิดคน1รอบนะคะ คนคลุกๆให้เขากลับขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ กลับเสร็จแล้วนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอีกรอบนึงค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็เปิดฝาขึ้นมานะคะ เราก็โรยด้วยพริกนะคะ พริกกะเหรี่ยง ใบโหระ ใบแมงลักนะคะ โรยหน้าเขานะคะ ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ จะได้แซ่บๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาอบต่ออีก 5 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดไฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เราลองมาชิมกันดูนะคะ ว่าอร่อยแซ่บนัวแค่ไหนนะคะ เข้มข้นมากๆค่ะ หน่อไม้ก็อ่อนนะคะ หมูสามชั้นถ้าใครชอบก็ใส่เยอะก็ได้ค่ะ
เข้มข้นนะคะ นัวมากๆ สามชั้น หน่อไม้อ่อนนะกำลังดีนะคะ อันนี้ต้องมีข้าวเหนียวจิ้มใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเยอะๆ หอมแดงเยอะๆ ใส่เครื่องเยอะนะคะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานนะคะ
ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ